ถ้าหากว่ารักจบลงด้วยความ
ตามหากันทั้งคืนยันเช้าไม่หลับไม่นอน นี่ก็ร้อนใจจนทนไม่ไหวจะออกไปตามหาแม่มาลัยอีกแล้วใช่ไหม
คุณหลวงรู้อยู่แล้วจะถามกับผมทำไม
นี่ แล้วถ้าฉันหายไปบ้าง เดี๋ยวจะตามหาฉันอย่างนี้ไหม หรือในใจจะสาปส่งไว้ให้ฉันตายเร็วๆ
ถ้าคุณหลวงหายไป กระผมก็จะออกตามหาเหมือนกัน ถ้าตามหาไม่เจอ กระผมก็จะกลับ แต่ถ้าเป็นคุณมาลัย กระผมยอมตายถ้าหาเธอไม่เจอ
โถแม่มาลัย
คุณนันจวน มีอะไรหรือเจ้าคะ
พวกบ่าวบอกฉันว่า แม่มาลัยนั่งอยู่ตรงนี้ทั้งวัน ฉันก็เลยออกมาดู
ฉันไม่อยากออกไปไหนนะเจ้าค่ะ
คุณหลวงนะคุณหลวง ชอบนำเรื่องมาให้แม่มาลัยไม่สบายใจ จนแม่มาลัยต้องทนบากหน้ามาหาฉันกับคุณพระถึงนี่ แต่ถึงแม่มาลัยไม่บอกฉัน ฉันก็พอจะรู้ว่าต้นเรื่องคงไม่พ้นคุณหลวง
อย่าไปโทษคุณหลวงเลยเจ้าค่ะ ฉัน บกพร่องเองที่มีลูกให้คุณหลวงไม่ได้เจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้น แม่มาลัยต้องรีบกลับไปประจันหน้ากับคุณหลวง และคลายข้อข้องใจทั้งหมด แม่มาลัย ฉันเข้าใจแม่มาลัยนะที่ต้องหนีมาที่นี่ แต่เรื่องบางเรื่อง เราต้องหนักแน่นนะรู้ไหม ฉันไม่บังคับแม่มาลัยหรอก ฉันกับคุณพระยินดีสนับสนุนแม่มาลัยทุกเรื่อง แม่มาลัย แล้วเรื่องเงินที่เจ้าคุณพ่อจะแบ่งให้ตามพินัยกรรมเนี่ย แม่มาลัยได้แล้วหรือยัง
ยังไม่ทราบเลยเจ้าค่ะ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้ดำเนินการไปถึงอย่างไรบ้าง
ตายจริง เดี๋ยวฉันถามคุณพระให้แล้วกันนะจ๊ะ
ขอบพระคุณเจ้าค่ะคุณลันจวน
อะไรนะ แม่มาลัยยังไม่ได้เงินที่เจ้าคุณพ่อแบ่งไว้ให้ แล้วก็ไม่รู้ว่าดำเนินการไปถึงขั้นไหนแล้วอย่างนั้นเหรอ
เจ้าค่ะ ทำไมคุณพระถึงมีท่าทีตกใจขนาดนี้ด้วยล่ะเจ้าคะ
จะไม่ให้ตกใจได้ยังไงล่ะแม่ลันจวน ถึงเรื่องนี้จะไม่กระทบกับเราโดยตรงแต่ก็น่าเป็นห่วงนะ
น่าเป็นห่วง อย่างไรแล้วเจ้าคะ ฉันไม่เข้าใจ
แม่ลันจวนลองคิดดูนะ ว่าหลานของเจ้าคุณพ่อ มีแม่เป็นคนอย่างนางลำเพยมีหรือมันจะเจียดเงินมาให้แม่มาลัย นี่แค่ชั้นแรกนะ ต่อไป มันอาจจะเอาเงินของเจ้าคุณพ่อไปถลุงจนสิ้นเนื้อประดาตัวจนหมดก็เป็นได้
ตายจริง ฉันลืมคิดไป แล้ว ถ้าคุณหลวงไม่ยอมแล้วเจ้าคะ
ลองแม่มาลัยละเหตุมาอยู่ที่นี่ทั้งๆที่เป็นเมียเอก ฉันเองก็ไม่กล้าหวังว่าคุณหลวงจะกล้าคิดทำอะไร กับคนกักขะไม่รู้จักพออย่างนางลำเพย จะช่วยยังไง มันก็มีลูกให้คุณหลวงนะ
สม เอ้ย
มึงรีดผ้าไงถึงยังยับแบบนี้นี่มึงจงใจจะตบตากูใช่ไหม
กูรีดแล้ว มึงตั้งใจจะหาเรื่องกูอีลำเพย มึงปล่อยกูเดี๋ยวนี้ปล่อยกูเดี๋ยวนี้
เรื่องอะไรกูจะปล่อยฮะ ปล่อยให้มึงไปทำร้ายนายกูเหรอ
กูบอก กูบอกให้มึงปล่อย
อีแจมจับมันไว้
เจ้าค่ะ มีดมึงมีดมีด
ถ้ากูตั้งใจจะหาเรื่องมึงแล้วมึงจะทำอะไรกูได้ อีมาลัยนายมึงมันก็ไม่ได้อยู่คุ้มกันลาหัวมึงแล้วนี่
ยังไงมึงก็คุมเรือนนี้ไม่ได้ บารมีมึงก็ไม่มีสักแต่ใช้อำนาจ
แต่ยังไง กูก็ยังมีอำนาจเหนือมึง กูจะตบมึง กี่ครั้ง กี่หนก็ได้
ยังไงมึง ก็ไม่ใช่นายของกู
อีแจม
เจ้าค่ะ
มึงจับมันไว้ให้แน่นๆเลยนะ
จับอยู่เจ้าค่ะ
กูจะตบสั่งสอนมัน
เจ็บ
เอ็งหนีไปกับข้าเถอะวันนางเฟือง อยู่ที่นี่ก็จะโดนคุณลำเพยจิกหัวแกล้งแบบนี้
พูดอย่างกับเองหาคุณมาลัยเจอแล้ว
ถึงตอนนี้ยังหาไม่เจอ แต่เดี๋ยวก็คงหาเจอเขาสักวันแหละ
ข้าขอให้เองหาคุณมาลัยเจอไวๆนะ ข้ากลัวว่า ยิ่งเองอยู่เรือนนี้นานขึ้นเท่าไหร่ เองจะหนีจากคุณหลวงได้ยากขึ้นเท่านั้น
ขอบใจมากนะนางเฟืองที่เป็นห่วง แต่ไม่ว่ายังไง ข้าจะไม่ยอมแยกจากคุณมาลัยเป็นอันขาด ข้าจะต้องพาคุณมาลัยหนีไปด้วยกันให้ได้ คุณลำเพย คุณลำเพยมาทำอะไรที่นี่ขอรับ
เมียจะมาหาผัว มันแปลกตรงไหนล่ะจ๊ะ
ออกไปนะขอรับออกไป
ไม่
ออกไปขอรับ กระผมจะไม่ยอมให้คุณลำเพยบังคับขืนใจกับผมเป็นครั้งที่สอง
แต่ฉันจำได้นะ เมื่อเดชเต็มใจมีอะไรกับฉัน ฉันไม่ได้ขืนใจอะไรเดชซะหน่อย เดชไม่รักฉัน ฉันยังพอจะเข้าใจ แต่นี่เดชคิดจะทิ้งลูกของเราไปเลยเหรอ เดชไม่รักตาหนูบ้างหรือไง ฉันอยากให้เดชลองคิดดูดีๆนะ ถ้าเดชอยู่กับฉันที่นี่ เดชก็จะได้เห็นตาหนูโตขึ้น เดชลองคิดดูนะ ตอนนี้คุณหลวงก็โอนทรัพย์สมบัติให้กับตาหนูหมดแล้ว มันไม่ยากเลยนะเดช ที่ฉันจะเจียดเงินตรงนั้น เอามาให้เดชในฐานะ พ่อของลูก
กระผมสัญญาว่าจะมีชีวิตเพื่อปกป้องคุณมาลัย แต่พระอาทิตย์ของกระผม ขึ้นตั้งแต่วันนั้น วันที่เราได้เจอกันครั้งแรกกระผมตกหลุมรักคุณมาลัยตั้งแต่ครั้งนั้น ทั้งทั้งที่รู้ว่าจะไม่มีวันได้เจอกันอีก คุณมาลัยของไอเดช คุณลำเพย คุณลำเพย
เดช เดชเป็นอะไรอ่ะ เดช เดช
ผมผมขอโทษขอรับ
เดช เดช ไอเดช เดช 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 เดช
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ที่ YouTube ช่อง แปด ครับ
ฉันแค่ทำสิ่งนี้ที่ใจ ต้องการเหลือแค่เธอจะยอม รับมันไป